สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
บ่ายวันถัดมา โรงเรียนอนุบาลชั้นสูง เซนต์จอร์จ คุณชายหลิน การเปิดตัวใหม่ของบริษัทเป็นยังไงบ้างคะ เธอสนใจเรื่องของบริษัทด้วยเหรอ ฉันจะสนใจเรื่องของบริษัทไปทำไม ฉันน่าสนใจคุณมากกว่า จริงสิ เมื่อวานจีโม่ต่างโทรหาฉัน เขาบอกว่าเขาตกหลุมรักหญิงแกร่งคนหนึ่งที่เจอตอนถ่ายหนังในประเทศเอ็ม เขากำลังหาผู้หญิงคนนี้อย่างบ้าคลั่งไปทั่ว ฉันอาจจะแสดงเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในหนังแต่ผู้หญิงคนนั้นคือฮีโร่ตัวจริงของฉัน แต่เท่มาก ฉันคิดว่าฉันกำลังมีความรัก ดูจากสภาพปัจจุบันของเขา ฉันว่าเขาไม่จำเป็นต้องนัดไปนัดบอร์ดแล้วล่ะ ถ้างั้นฉันจะแนะนำหนุ่มหล่อคนอื่นให้กับรุ่นพี่ของเธอดีปะ ก็ดีค่ะ แต่ตอนนี้รุ่นพี่ของฉันปฏิบัติภารกิจอยู่ต่างประเทศ พอเธอกลับมาเราก็คุยเรื่องนี้กันนะ แปลกจัง ทำไมเรายังไม่เห็นเจ๊ปิงปิง ช่วงนี้งานที่สตูดิโอของเธอเป็นไงบ้าง เร็วๆนี้นางแบบภายใต้สังกัดของฉันจะปรากฏตัวในงานโชว์ระดับกลาง บางรายการ และฉันจะไปชักชวนนักออกแบบชื่อดังมาร่วมงานด้วย ถ้าฉันนั้นชนะใจเขาได้ ฉันก็จะเริ่มต้นสร้างแบรนด์ของตัวเองทันที เธอจะไม่ไปเดินแบบของงานแฟชั่นโชว์ใช่ไหม เออฉันฉันไม่ได้ไปเดินหรอก ตัวของงานถูกแจกออกไปหมดแล้ว นอกจากนี้ในวันนั้นฉันจะช่วยช่วยเสียนเอิร์ฉีกหน้ากากใครบางคน ฉันไม่อยากให้หลินตู้เห็นว่าฉันเป็นคนไม่ดีชอบทำลายชีวิตคนอื่น อืม เข้าใจแล้ว ในเมื่อเธอพยายามปิดบังฉัน ถ้างั้นฉันจะไปดูเธอที่งานแฟชั่นโชว์ให้เธอตกใจเลย หึ เลี่ยนเลี่ยนมาแล้ว เออ เด็กๆ กลับกันหมดแล้ว ลูกของพวกเราอยู่ไหนคะ บ้า มามี่ จั่วยืนอยู่ข้างหลังพวกคุณมาห้านาทีแล้ว จัว นี่ครับจวดใช้เงินค่าขนมซื้ออาหารข้างทางที่ขายใกล้ๆโรงเรียนมาฝากพ่อกับหมามีด้วย นี่มันหาดขยะไม่สะอาดและไม่ถูกสุขลักษณะ คุณชายลินอร่อยไหมคะ เอาอีกไหม จัวที่ลูกบอกว่าใช้เงินค่าขนมซื้ออาหารข้างทางมาเลี้ยงพ่อกับแม่ เพราะไม่อยากให้เลี่ยนเลี่ยนยืนเหงาอยู่คนเดียวใช่ไหม ลูกอยากถ่วงเวลารอจนพ่อแม่ของเลี่ยนเลี่ยนมารับเธอก่อน ลูกถึงจะสบายใจสินะ เออไม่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 ใช่ครับ ผมเป็นผู้เออผมเป็นหัวหน้าห้อง จึงมีหน้าที่ดูแลเพื่อนๆในชั้นเรียน ดังนั้นจะยอมรับว่ามีความรู้สึกดีๆกับเธอใช่ไหม คุณแม่ หืม คุณพ่อไม่ได้บอกว่าวันนี้คุณแม่จะมารับหนู เพราะคุณจะนำเซอร์ไพรส์ให้หนูใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ กลับบ้านด้วยกันกับแม่นะ เธอคือเจมปิงปิง จวกกับพ่อกลับบ้านกันไปก่อนนะ แม่จะไปทำความรู้จักกับแม่ของเลี่ยนเลี่ยน ถูกสัปดาห์หน้าแม่จะพยายามชวนเลี่ยนเลี่ยนมาเที่ยวที่บ้านของเราให้ได้ เห็นไหมแม่รอไม่ไหวแล้ว อยากให้ลูกเรียนแต่งงานอยู่กับพ่อดีกว่า ขึ้นรถเถอะพ่อจะขับพาลูกไปสวนสนุกเอง พ่อนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ดูเหมือนพ่อแม่ของเลี่ยนๆกำลังจะหย่าร้างกัน พ่อของเลี่ยนๆบังคับให้เธออยู่กับเขา แต่เขามักจะลืมมารับเธอที่โรงเรียน มีครั้งหนึ่งพ่อของเลี่ยนเลี่ยนพาผู้หญิงคนใหม่มาด้วย และบอกให้เลี่ยนเลี่ยนเรียกเธอว่าคุณป้า เลี่ยนเลี่ยนเรียกคุณป้าสิ แต่ที่ถูกควรจะเรียกเธอว่าคุณแม่ดีกว่า <laughs> สวัสดีเลี่ยนเลี่ยน วันนี้ครั้งแรกที่ฉันเห็นแม่ของเลี่ยนเลี่ยน ไม่รู้ว่าเธอจะเป็นอะไรไหม แต่มีหมามี่ตามไปด้วย เธอคงไม่เป็นไรแล้วล่ะ เย้ พ่อใจร้ายตัวยังไม่ได้ขึ้นรถลืมตัวหรือเปล่า อพาร์ตเมนต์ ที่รักเราถึงบ้านแล้วนะ คืนนี้แม่จะทำบะหมี่ทอดของโปรดให้ ประตูเปิดอยู่ <laughs> พี่ปิงปิงสบายดีไหมบริการของหมาซิง อาซาน สิบนาทีต่อมา ไม่สัญญากันอย่า ดูเหมือนว่าคุณจะไม่ฟังคำพูดของเจ้านายกลับกล้าปาเด็กกลับมาโดยลำพัง ไม่ต้องห่วงตราบใดที่คุณให้ความร่วมมือผมจะไม่ฆ่าคุณแล้ว คุณก็ไม่อยากให้ลูกสาวคุณถูกปลุกให้ตื่น และทิ้งเงาทางจิตใจไว้ใช่ไหม เจียงปิงปิงตั้งที่ดีคุณเซ็นใบหย่ากับเจ้านายให้ดีๆเถอะ ถ้าคุณให้ความร่วมมือ เขาสามารถจ่ายค่าเสียหายทางจิตใจให้เธอหนึ่งล้าน ไม่อย่างนั้น อย่าว่าเขาไม่ไว้หน้าเธอละกัน พวกเราไม่ได้เป็นแค่คู่รักที่รักกันมาสิบปีหรอกนะ ส่วนธุรกิจฉันก็เป็นคนสร้างเอง เขาเอาเงินหนึ่งล้านมาคิดจะไล่ฉันเหรอ เฮ้อ ถ้าจะสู้กับเจ้านาย มีแต่ทางตายทางหนึ่งเท่านั้น ตอนนี้เงื่อนไขที่เจ้านายให้เธอ ก็ถือว่าเมตตาที่สุดแล้ว ถ้าข้อแม้นี่คือความเมตตาที่สุดของเขา งั้นก็ร้อยถึงจุดจบกับฉันเถอะ ขอแค่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันจะไม่มีทางปล่อยเขากับหนึ่งนั่นนะที่อยู่ด้วยกันอย่างสุขสบายแล้ว เขา นี่แก อย่าทำตัวไร้ยางอาย ฉันเป็นนักเลงนะแต่วันนี้เธอไม่เซ็นใบหย่าต่อไปฉันก็ไม่รู้จะทำเรื่องอะไรให้เธอได้ใจปอดแตกบ้าง เลี่ยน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  พี่คนนี้รังแกผู้หญิงมันไม่ดีนะ <coughs> ยะ ถ้าไม่อยากตัดขาดลูกหลาน ก็จำคำพูดต่อไปของฉันไว้ให้ดี เธอเธอไปเกิดกันได้ ผู้หญิงคนนั้นน่าคุ้นมาก เธอคือคนเพิ่งจะแต่งงานเข้าตระกูลหลิน คุณนายหลินไม่ใช่เหรอ เธอมาที่นี่ได้ยังไง มันไม่สำคัญหรอกว่าฉันเป็นใคร กลับไปบอกเจ้านายเธอเอง พี่ปิงปิงต้องหย่ากับเขา แต่ทรัพย์สมบัติเนี่ยที่เป็นของนาง นางจะขาดไปไม่ได้แม้แต่น้อย แล้วก็ลูกด้วย พี่ปิงปิงจะเอาด้วย อ่ะ ใช่แล้ว แล้วก็บอกหมาสิงว่า ตอนที่เขากับเมียน้อยออกไปข้างนอกให้ระวังตัวหน่อย ทำเรื่องที่น่าอายขนาดนั้นไว้มากมาย ผลกรรมก็ควรตามมาบ้างแล้วล่ะมั้ง เธอ ชิ จึงไม่ไปอีก ฉันจะใช้มีดแล้วนะ <coughs>